สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ ช่วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆมาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ พรุ่งนี้แล้วเนอะพรุ่งนี้แล้วงานแฟนมีตของน้องๆเนอะหลายคนมีใครไปมั่งยกมือเลยค่ะ นะ ต้องบอกตามตรงติดงานทำงานค่ะนะแต่จะคอยเนี่ยเดี๋ยวจะคอยติดตามข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ว่าแม่จีนเขาทำอะไรกันบ้างรู้ไหมว่า พรุ่งนี้ แม่จีนเขาแอบเฉลยมาหน่อยๆแล้วนะเขาเปิดออกมาหน่อยๆแล้วนะเขาเตรียมอะไรมาให้น้องหลิง น้องๆทั้งสองคนเนี้ยเขาจะมาเซอร์ไพรส์ นะ เท่าที่รู้นี่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะ เป็นของขวัญกล่องอันนี้เลยที่เขาจะเตรียมให้กับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหม่ำมีจีนของน้องหลิงนะ เป็นน่าจะกลุ่มแฟนของน้องหลิงอะค่ะเป็นหม่ามีของน้องหลิงเขาจะเตรียมให้เป็นอะไรเป็นอะไรก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นเป็นกล่องที่บรรจุเงินสดอยู่ข้างในกล่องของขวัญอันนี้ น่ารักมากๆน่ารักมากๆเท่าไหร่เท่าไหร่มีคนถามคนจีนด้วยกันนะถามให้เท่าไหร่อ่ะ เขียนไว้เลยค่ะ นี่ เขาบอกกล่อง ของขวัญเงินสดจากกลุ่มมัมมี่ของน้องหลิงหลิงนะคะโดเนทโดยกลุ่มคุณแม่น้องหลิงหลิง ทั้งหมดเงินในกล่องมูลค่า 290,000 บาท เนี่ยเขาจัดไว้อย่างสวยงามเลย เขาบอกรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะเขาบอก 290,000 ทำไมต้อง 290,000 อ่ะมันมีความหมายอะไรหรอ 290,000 ก็คือเลข 29 อันเนี้ยเป็นอายุของพี่หลิง 29 ขวบนั่นเองกลุ่มหมามีก็เลยนี่แหละค่ะร่วมกันโดเนทเป็นเงินสดมูลค่า 290,000 เอ้ย 290,000 บาทโทษทีนะเขาบอกโอ้ยบางคนก็ไม่รู้เนอะเขาบอกเยอะอย่างเงี้ยน้องหลิงซื้อบ้านได้แล้วดิเขาบอกโอ้ยซื้อไม่ได้หรอกเธอบ้านที่เมืองไทยอ่ะตารางวาละเป็นหมื่นตารางวานะตารางวาละเป็นหมื่นนะเขาบอกโอ้ยอย่างนั้นต้องให้เยอะกว่านี้นะเอาอย่างนี้ได้ไหมให้ 290,000 หลายๆกล่องอ่ะ <laughs> นะคะเขาบอกใจเย็นใจเย็นเธอค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะยังมีอีกหลายงานเดี๋ยวมัมมี่ของกลุ่มน้องหลิงเนี่ยจะยังมีของขวัญอย่างเงี้ยให้อีกหลายครั้งเธอใจเย็น นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความอวยพร นะคะ ที่มัมหมี่ของน้องหลิงส่งมาให้นะ หูซาบซึ้งมาก เอขออนุญาตแปลนะ เขาบอกว่าเงิน 290,000 บาทอันเนี้ย มันหมายความถึงสุขสันต์ครบรอบ 29 ปีของน้องหลิงหลิงนะ อยากจะบอกกับน้องหลิงหลิงว่า ใน ช่วงอายุ 29 ปี ปีเนี้ย มันจะเป็นช่วงเวลา1ปีที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่ง ดังนั้น 290,000 บาทเนี่ย ไม่ใช่เป็นแค่จำนวนเงิน ไม่ได้หมายความถึงแค่จำนวนเงินเท่านั้น แต่มันยังหมายถึงว่า เป็นความรู้สึกที่มัมหมี่ของน้องหลิงหลิงอะ ร่วมกันทุกคนเลยนะ ในนามของแม่ควอง ที่จะมอบความรัก อันอบอวลทั้งหลายอะของแม่ๆทุกคนให้กับน้องหลิงหลิงด้วย ขอให้น้องหลิงหลิงอะ ทุกปีเลยนะ มีความสุข ทำอะไรก็สมปรารถนา หวังอวยพรให้งานแฟนมีตที่กรุงเทพของน้องหลิงหลิงทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่น ขอให้น้องหลิงหลิง ฮอตนะคะ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันอย่างเงี้ย ความดังนะ อย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ ให้ มีจิตใจที่เป็นอิสระ ต่อไป forever อะไรประมาณนั้นนะ โห ซาบซึ้งนะ ถ้าเป็นน้องหลิงหลิงได้รับ เนอะข้อความอย่างเงี้ย มีน้ำตาแตกอะ แต่น้องหลิงเขาเป็นคนเข้มแข็งอะ คงไม่ร้องในงานหรอก ให้เอเดานะ แต่กลับบ้านไปมีซึ้งอะ อ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกต้องมีซึ้งอะ หลังจากนี้แล้วเขาบอก เอ๊ะ แล้วน้องออมจะได้อะไรอะ ได้ยินมาว่าของบ้านเบส บ้านคู่ละมั้ง เขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือโดเนทกันมาได้เป็นยอด เอจะไม่ผิดล้านกว่านะ เดี๋ยวหาแป๊บ 1.3 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ นี่ โอ้เขาเลขเป๊ะๆเลยนะ เขาบอกนะตอนนี้รวบรวมได้อันนี้บ้านคู่นะคะ 1,314,520 บาท ตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 1.3 ล้าน อันเนี้ยจะแบ่งกันคนละครึ่ง น้องหลิงครึ่ง น้องออมครึ่งนะ เขาบอกเป็นการสานฝันให้น้องๆได้ไปซื้อบ้าน อันเนี้ยแบ่งครึ่งกันนะ แล้วเดี๋ยวคงมีบ้านเดี่ยวน้องออมด้วยอ่ะ แต่ว่ายังไม่เห็นนะ น่าจะ เขาอาจจะมีข้อมูลกันในวงในแล้วอะค่ะ ว่าน้องออมจะได้เท่าไหร่ แต่ของน้องหลิงอะมัมมี่ด้อมเฉพาะด้อมนี้นะ ด้อมมัมมี่ของน้องหลิงเนี่ย จะได้ไป 290,000 ไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีช่อดอกไม้ นี่ อันนี้เลย ทำเป็นรูปเครยอนชินจัง ใส่เสื้อแบบที่น้องหลิงใส่เมื่อวันงานอีเวนต์นั้นด้วย มูลค่าเท่าไหร่ เป็นแบงค์ร้อย 120 ใบ มูลค่า เท่าไหร่ เอก็ตกเลขด้วยสิ 12,000 บาท นี่ ทำเป็นช่อดอกไม้ แล้วก็เป็นรูปเครยอนชินจังอย่างเงี้ยละค่ะ อีกอันนึงนะไม่พอ เป็นรูป เป็นทำเป็นดอกไม้ เป็นเงินดอกไม้อย่างนั้นนะ แบงค์ดอกไม้ แล้วเป็นรูป Golden Retriever ที่น้องหลิงชอบ เป็นแบงค์ 1,080 ใบ ก็มูลค่า 80,000 บาทนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะ น่าทึ่งมากๆ เท่านั้นไม่พอนะคะ แม่ๆของน้องหลิงหลิงเนี่ย ด้อมน้องหลิงอ่ะ เขายังให้กีตาร์ นี่แหละค่ะ รูปนี้เลย เขาบอกว่ากีตาร์ตัวนี้มอบให้น้องหลิงหลิง ซึ่งมีแค่2ตัวเท่านั้นในเมืองไทยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าทุ่มเทใจให้กับน้องหลิงหลิงสุดๆอ่ะ ไม่เรียกว่ารักแล้วจะเรียกว่าอะไร แล้วก็ยังมีอะไรอีกไม่รู้ของเขาอ่ะ จุกๆ เขาบอกจุกๆ ก็เดี๋ยวใครไปงานมาพรุ่งนี้มาอัปเดตได้นะว่าสรุปน้องหลิงได้อะไรไปบ้าง น้องออมได้ไปเท่าไหร่นะ จะได้ซื้อบ้านที่กรุงเทพสานฝันให้น้องๆเขา เขาบอกมันมีความหมายนะ ไอ้เลข29จะไม่ได้แบบว่า สุดท้ายเขามาชื่นชมน้องออม คือน้องออมวันไหนนะ เมื่อคืนละมั้งคะ เมื่อคืนน้องออมส่งสารไปที่เวยปัวนะ สื่อโซเชียลจีน เขียนโพสต์ลงไปเราได้ใจแม่จีแม่จีแบบปรบมือคือซึ้งน้ำใจเขาไม่ได้ขออะไรมากเลยนะ แค่เนี่ยน้องออมโพสต์ลงไปว่า เดี๋ยวนะ หาแป๊บเมื่อกี้เอเซฟไว้นี่ อันนี้แหละค่ะภาพนี้เลย เนี่ย ประเทศไทยส่งไปเมื่อวันที่ 7 เดือน 9 ปี 24 ตอนเที่ยงคืนครึ่ง อันนี้ไม่รู้เวลาในจีนหรือในไทยนะ น้องออมเขียนงี้ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือถึงแฟนๆทุกคนของฉัน ฉันได้ยินข่าวเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นยากิเหรอ แต่คนจีนอ่านว่าปาจีนะ ชื่อพายุไต้ฝุ่นเขา ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเธอจะปลอดภัยทุกคนเลยนะ แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆ แล้วเวลาอันยากลำบากนี้ในที่สุดก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ส่งจากประเทศไทยแล้วคนจีนเขาไปแปลซับเป็นจีนก็ ซึ้งใจกันเขาบอกโหยดาราไทยทำไมน้ำใจงามอย่างเงี้ยเขาบอกดาราในประเทศเขาเองนะ ยังไม่เห็นใครสักคนมาส่งแบบแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นเลยอ่ะ อันนี้ก็เวอร์ป่ะไม่รู้นะเขาเวอร์ป่ะเขาบอกว่าที่ถ้าเอจะไม่ผิดเขาบอกไหหนานหรืออะไรอ่ะพายุเข้าในระดับ18มีด้วยเหรอระดับ18ที่เอเคยเรียนมาสูงสุดระดับหลักหน่วยว่าระดับ8ระดับ9อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกระดับ18ไม่รู้นะเขาพูดมาอย่างนี้ก็คือไต้ฝุ่นเข้าเขาอะค่ะแล้วน้องออมแบบเป็นคนละเอียดอยู่แล้วอะส่งเข้าไปในเว่ยปัวคือน้องจะเริ่มเล่นแล้วนะ ก็เนี่ยค่ะถึงแฟนๆชาวจีนโหแฟนซื้อใจแฟนชาวจีนได้เลยค่ะเขาบอกซึ้งมากๆนะประมาณว่าดาราในประเทศเขายังไม่มีใครสนใจจะมาอย่างนี้เลยอ่ะเขาบอกดาราไทยนี่ เป็นคนละเอียดโดยเฉพาะน้องออมอ่ะใส่ใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยห่วงใย นะซาบซึ้งค่ะได้รับแล้วแฟนจีนปรบมือให้เลยนะคะ สำหรับเหตุการณ์เมื่อวานเนาะที่ มี แฟนที่ไปรอที่ข้างล่างตึกใช่ไหมรู้ข่าวกันไหมคะแล้วก็ คือเออะทำคลิปไปก่อนหน้าที่จะทราบเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องแฟนคลับจีนที่เขามารอรับ มารอดูน้องหลิงน้องออมอะที่ใต้ตึกมาลีนนท์ใช่ไหม คราวนี้เมื่อวานพอเอทำคลิปจบอะไรเสร็จเพิ่งมาเห็นข่าวว่าเมื่อคืนก็คือมีคนเข้าไปรุมน้องหลิงกับคุณดิวเหรอ เหตุต้นเรื่องก็คืออันนี้สำหรับใครที่ไม่ทราบเรื่องนะก็คือเมื่อคืนเนี่ยพอน้องหลิงน้องออมซ้อมเสร็จใช่ปะประมาณน่าจะเกือบทุ่มหนึ่งละมั้งคะเวลาไทย ก็จริงๆ เอก็เพิ่งเห็นภาพนะคือมันไม่มีเชือกอะไรมากั้นระหว่าง น้องหลิงน้องออมดาราศิลปินลงมากับแฟนอะเพียงแต่เขาจะรู้กันว่าแฟนๆก็พยายามจะยืนห่างๆจากพวกดาราก็คือดูไกลๆอย่าเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยยกเว้นจะให้ของขวัญอะไรก็เป็นกรณีกรณีไปแต่เมื่อวานปรากฏว่ามี คนคนหนึ่งใช่ป่ะเข้าไปขอถ่ายรูปกับคุณดิวตอนแรกก็เป็นกระทู้ฮอตใน Twitter ของเราเลยเนาะ ก็บอกเนี่ยเห็นไหมพอให้อภิสิทธิ์อนุโลมให้ก็ลามปามและพวกเราแฟนคลับชาวไทยเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของศิลปินดาราโดยเฉพาะน้องหลิงอะไรอย่างนี้ด้วยไงพอคนที่อยู่ที่ในเหตุการณ์เขาก็มาบอกว่าจริงๆ เนี่ยพวกคนจีนน่าจะรู้นะเพราะจริงๆเขาทำออกมาเป็นกฎอะ3ภาษาแล้วใช่ไหมไทยจีนอังกฤษ ใช่ไหม แต่นี่ก็แบบอนุโลมให้เห็นว่ามาไกลช่อง3ใจดีแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะเกิดเรื่องกาดสักคนก็ไม่มีรปภ.สักคนก็ไม่เข้ามาช่วยเหลือพี่หลิงเนี่ยต้องไปออกหน้ากันคุณดิวแทนจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย คนจีนที่เข้ามาอ่านทราบเรื่องเขาบอกเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นฉันไม่ได้ยินใครพูดภาษาจีนเลยอ่ะในคลิปที่ออกมามันไม่ใช่ภาษาจีนเลยนะคือคนในเหตุการณ์ที่เขาพูดกันยังได้ยินคนจีนคนหนึ่งพูดด้วยซ้ำว่าอย่าเข้าไปรุมอย่างนั้นเขาอ้างมาอย่างนี้นะ คราวนี้สืบกันไปสืบกันมาเมื่อคืนบอกอ้าวคนต้นเรื่องก็คือคนนี้แต่เอไม่ขอเอารูปมาลงนะเดี๋ยวมันจะผิด กฎ PDPA อะไรนั่นน่ะ PDA ที่ห้ามเปิดเผยนะคราวนี้แต่ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปใน Twitter เมื่อวานได้นะฮอตมากเขาก็วงไว้เขาบอก เฮ้ยจริงๆคนนี้เป็นคนไทยนะเพราะฉันเห็นได้ยินเขาพูดกับคุณดิวเป็นภาษาประมาณภาษาไทยอ่ะบอกว่าขอถ่ายรูปด้วย นะแล้วพอคราวนี้แหละแต่ละคนที่อยู่ตรงนั้นไม่รู้เรื่องก็พอจะรู้มาว่าอยากเข้าใกล้ศิลปินแต่ พอเห็นว่าคนนี้ขอถ่ายรูปเข้าใกล้ได้อ่ะคราวนี้ก็เลยเข้าไปนึกว่าทำได้อะไรเข้าใจผิดไงนึกว่าเข้าได้เข้าไปถ่ายรูปได้อนุญาตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เลยเข้าไปลุมกันนะคราวนี้ก็เลยนั่นแหละค่ะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนแต่ก็ไม่ได้เกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้นนะแต่คราวนี้ทำให้เอคิดไปถึงเรื่องอะไรรู้ป่ะ ตอนนั้นที่ พวกเหล่าศิลปินดาราที่ ยังสมัยก่อนเนาะจอห์นเลนนอนใช่ไหมที่โดนแบบ ตายเลยอ่ะจากแฟนใช่ไหมแฟนคลับเหล่านี้เนี่ยตอนนั้นถึงเนื้อถึงตัวใกล้ชิดมากแล้วสุดท้ายก็โดนแฟนคลับเอไม่แน่ใจโดนแทงหรือโดนอะไรจนตายอ่ะ จอห์นเลนนอนนี่ดังมากนะ นั่นแหละก็เลยต้องเกิด เนี่ยการป้องกันศิลปินดาราขนาดนั้นเลยแล้วยิ่งโลกยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้มันก็เสี่ยวเรื่องความปลอดภัยของน้องศิลปินเหมือนกันนะไม่ใช่แค่เฉพาะน้องหลิงน้องออมนะ ศิลปินคนอื่นด้วยคือ อาจจะต้องหามาตรการอะไรที่มันปลอดภัยกว่านี้เพราะว่าเอาจริงๆสังคมยุคนี้มันก็น่ากลัวบางคน เป็นโรคจิตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ปะไม่ได้ว่าคนที่ไปรอตึกเลยคนปกติอ่ะมันก็เยอะแหละในสังคมไม่งั้นสังคมคงอยู่รอดอย่างนี้ไม่ได้หรอกแต่คนไม่ปกติเดี๋ยวนี้ก็เยอะเกิดท้อแท้กับชีวิตอยากจะฆ่าใครสักคนขึ้นมาหรือว่ากินอะไรเมาๆขึ้นมาแล้วเห็นว่าไปดักรอใต้ตึกอย่างนี้ได้ฉันก็ไปสิแล้วฉันอยากดังเอาให้มันส่งท้ายมันระเบิดระเบ้อไปหน่อยเอาจ้วงแทงอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมเป็นไปได้นะเราก็อย่ามองว่าแบบ มองโลกแง่ร้ายแต่ว่าต้องระวังเหมือนกันนะในจุดเนี้ยเกิดโดนแทงโดนอะไรขึ้นมาเราไม่รู้ไง ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่คิดว่าทางช่องน่าจะต้อง นะมีมาตรการอะไรเข้ามารัดกุมกว่านี้ไม่งั้นมันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะคะหรือไม่ก็ต้องจัดรปภ.อะไรอย่างเงี้ยที่แบบถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็เข้าชาร์จเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อย่าให้วัวหายแล้วล้อมคอกก็ดีเหมือนกันนะป้องกันไว้ก่อนก็ดีแต่ก็ต้องเป็นอะไรที่ละมุนละม่อมอย่าไปทำร้ายจิตใจแฟนคลับมากใช่ไหม มันก็ต้องรักษาฐานลูกค้าฐานแฟนคลับเอาไว้ด้วยอันนี้ก็สำคัญ นะ แล้วก็ยังเห็นใน Twitter ตอนนี้ก็มีดราม่าขึ้นอีกเรื่องคือตารางงานอีเวนต์พรุ่งนี้ออกมาแล้วเนอะกี่โมงกี่โมงทำอะไรรอบ sound check กี่โมงกี่โมงเปิดประตูกี่โมงแล้วก็ มีการใช่ไหม เขาเรียกอะไร benefit ใช่ไหมเป็นช่วง benefit ให้ถ่ายรูปกับ เหล่าศิลปินก็คือน้องหลิงน้องออมนี่แหละแล้วแบบตอนแรกเอเห็นยังไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์เลยนะเอก็โอ้โห ให้เวลาถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ <laughs> นะรู้สึกจะเริ่มแสดงตอนบ่ายสองแต่รอบเช้าจะเป็นรอบ sound check ก็จะมีแฟนบางคนได้สิทธิ์เข้าไปใช่ไหมก็ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ นะแล้วพอตอนบ่ายเล่นจริงเล่นจริงเสร็จเอามี benefit แฟนอีกก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น คือกำหนดการยาวไปถึงเที่ยงคืนเอก็เฮ้ยเขาคงเผื่อๆไว้มั้งแต่พอมาอ่านเหล่าคอมเมนต์บอกเฮ้ยใช้งานน้องหนักไปนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบศิลปินจะไหวหรอแฟนเองยังจะไม่ไหวเลยเพราะว่าถ้ากลับดึกอย่างนั้นถ้าใครได้อยู่รอบหลังๆที่จะได้ถ่ายรูปกับน้องหลิงน้องออมก็กลับดึกมากแล้วแบบบางคนบ้านไม่ได้อยู่แถวเมืองทองใช่ป่ะเขาขับรถมาบ้างหรือว่าถ้าเป็นแฟนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะบางทีเขาก็นั่งแท็กซี่มานั่งรถไฟฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยด้วยก็บางคนก็บอกว่าจริงๆน่าจะจัดวันเสาร์มาจัดวันอาทิตย์ถ้ามันดึกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์เขาต้องไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานใช่ป่ะ ก็นะแล้วก็เห็นอ้างอิงไปถึงคอนเสิร์ตของดวงใจเทวพรหมอะไรตรงนั้นด้วยใช่ไหมที่จัดการยังไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่า โอ้นะใครมีความคิดเห็นยังไงดึกไปไหมหรอถ้าถึงเที่ยงคืนก็ค่อนข้าง ถ้าในส่วนตัวเองก็เห็นว่าดึกนะถ้าใครได้เจอแบบได้ benefit หลังๆสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ดึกเลยล่ะ แล้วตรงนั้นมันก็ถือว่าเป็นชานเมืองไหมก็ชานเมืองนะถึงแม้ว่ามันจะเจริญแล้วก็เหอะในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ายังไงแต่ก็พรุ่งนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนไปดูด้วย เจอแต่ความ ร่าเริงที่น้องเขาเตรียมมาให้ละกันคิดว่ามีเด็ดๆชัวร์งานเนี้ย มาลุ้นกันดีกว่าพี่หลิงจะเอวลอยทั้งงานป่ะเพราะว่าแกมีซิกแพคแล้วนี่มีทั้งทีก็ต้องโชว์กันหน่อยหนูน้องออมนี่ก็ดูสิจะไป ขุดลึก เบื้องลึกความทะเลนของพี่หลิงออกมาได้มากแค่ไหนเพราะแค่เท่านี้ก็ถือว่าน้องออมสำเร็จแล้วนะขุดพี่หลิงส่วนลึกเบื้องลึกที่แบบ จริงๆเป็นคนตลกออกมาได้มากขนาดเนี้ยอ่ะมาดูกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูเซอร์ไพรส์ที่น้องๆเขาจะมอบให้กับเราแล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์จากมัมหมี่จากด้อมๆทั้งหลายของน้องๆแล้วกันว่าจะเตรียมอะไรมาให้น้องบ้างตื่นเต้นนะตื่นเต้นใครมีข้อมูลแย้มพรายอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่วันนี้เอนำมาเสนอก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ